วัสดีแต่สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ เกม Elden Ring นะครับผมนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเอง แฟตแคสเตอร์ ในพีจิวคนเดิมนะครับผมนะ คน ตัวจริงเสียงจริงครับเอ้ยภัยพิบัติระดับหมอทำก๋วยเตี๋ยวแห้งเลยอย่างเงี้ยนะ ผู้พิชิตมังกรแบบไล่ ไล่จับกินก๋วยเตี๋ยวเลยนะผมนะ มีข้าวให้กินมากินมังกรมากินก๋วยเตี๋ยวผู้คืนผู้คืนมรณะนู่นนี่นั่นนะ แต่เรามากินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า เราลดประชากรการขูดเลือดขูดเนื้อกันนะครับผมนะ วันนี้เราก็ยัง มาอยู่กับบอส ที่ อันน่าพึงกลัวโหดกันที่เขาได้ลือขานกันว่า อ่า หาแม้แต่เรายัง ยังบัฟดีๆนะ เรายังตายได้เลยนะผมนะ แบบ ผมนี่เต็มสูตรเต็มสุดนี่เขาแค่แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะอันนี้เรามาอยู่กับ ต้นพฤกษาทองไก่ทองนะ ต้นตำรับของไก่ทอง เอออันนี้เราไม่ได้จะมาล่าจระเข้ชาละวันอะไรตะ ละละลายนานะผมนะ แต่วันนี้เราจะมาสู้ กับ จระเข้บินได้นะ อุ้ย อะไรครับเนี่ย บอกว่าคนตายขยับได้ บ้าไปแล้ว มันบ้าไป แล้วคนตาย
I dreamt for so long.
ขยับได้ ช่างเป็นฝันอันยาวนาน ไอ้ฝันหวานดิแก
My flesh was dull gold,
มดขึ้นนะดิ
and my blood
อันนี้อะไร
rotted.
ดอกไม้ขึ้น
Corpse after corpse left in my wake,
หลาย หมื่นซับ ซากศพ
as I awaited his return. Heed my words.
เจ้าจะได้ลิ้มรส
I am Malenia,
ของดาบมิคาร่า
Blade of Miquella.
ข้าคือมาเลเนีย เฮ้ย อย่างนี้ต้องแอคสาแล้วอย่างนี้
And I have never known defeat.
สนใจเอาดอกไม้ไหมครับ เจ้าถิ่นชอบแน่นอน อุ้ย มาแล้ว มาถึงแม่งก็เอาเลย ขอแป๊บ ไอ้ร่างโคลนช่วยเร็วๆ เร็วๆด่วนๆกูจะชิบหายเอา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตูจะชิบหายไหมเนี่ย สวยสวย เดี๋ยวเข้าไปแจมขอบัฟก่อน อุ้ยอุ้ย อุ้ยตายเลย
Blade
เรียบร้อยเลย
Miquella.
ก็ตัดฉากโอ้โหเจ้าถิ่นจะเก่งไปไหนครับเนี่ย โอ้โห เกือบเท่แล้วโดนเจ้าถิ่นคุมเจ้าถิ่นบอกปฏิเสธรักครับ เอานึกว่าจะตัดได้ไม่เป็นไร มามา ไม่รู้ดิมันจะผ่านไหมวะ ถ้าอีกรอบนึงก็คือเดี๋ยวผมอาจจะใช้แพรรี่ละ ลองดูแพรรี่ได้ไม่ได้ว่ากันอีกที อ้าวไปอีกข้างนึงซะละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีมีผมยังเอาไม่อยู่เลย เฮ้ยมันเอาเลือด มันเอาเลือดลิมิตเอ้ยอ่าอ่าชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอื้อหือผมกดไอ้นี่แล้วนะกด กดวิ่งแล้วกดวิ่งแล้ว ขออนุญาตตัด part สองอาจจะคลิปยาวหน่อย มาครับวันนี้เราจะมาต่อ part สองเอ้ย <laughs> อะไรครับเนี่ย ก็คลิปเดิมนั่นแหละโอ้ยบ้าบอ อ่ะได้ได้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวจะลองดู ได้ไม่ได้ไม่รู้นะ มา ขอแอคสาวหน่อยแล้วกันเจ้าถิ่นอาจจะไม่ชอบดอกไม้ปฏิเสธรักก็เลย อุ้ย มา อุ้ย พังงักเลย <laughs> เออ ผมน่าจะลองดูอีกทีนึง ถ้าโลไม่ได้ค่อยว่ากัน เริ่มเข้าสู่โหมดจริงเอ้ย อุ้ย ไม่ทัน เอ้ยได้แล้ว
I am Malenia, Blade of Miquella.
อุ้ย ตายคาหน้าประตูเลย เอาจริงครับเฟสแรกผมไม่น่าจะบัฟเยอะต้องแบบ แค่นิดหน่อยอ่ะนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ต้องบัฟอะไรเยอะแยะ เนาะ อันนี้บัฟซะเยอะเลย มันเลยสู้ยาก อย่างน้อยก็ลองดู เอาแล้วท่านั้นมาไหม ท่าอันติเมต อุ้ยไฟสองแล้ว แม้แต่พี่มีมิกก็ยังเอาไม่อยู่ อุ้ย
Let my flesh
โอ้โห เฟสสอง
by the scarlet
ยากเลย
rot.
เออ เสียงอันหัวเราะได้เงียบหายไป <laughs> จริง เฮ้ย บัฟอะไรหน่อยก็ได้ เรา เออ ต้องบัฟสิ เฮ้ย อือหือ โอ้ย โชคดี ผมจำได้อยู่ต้อง ไอจังหวะงานครั้งที่สองอ่ะ อันติเมตมันต้องเข้าไปแบบข้างในมันอ่ะ แล้วมันจะหลบพอดี ใช่ไหม อุ้ย ไอชี้หาย
Malenia, Blade of Miquella.
เอ้า เอ้า งงแทนเลย เอางี้เดี๋ยว อีกจริงอีกตัวหนึ่งใช้ดาบซามูไรแล้วกัน ดีไหมวะ ดูก่อน อ่ะ เดี๋ยวบัฟให้มันเป็นถือดาบซามูไร ไปเลยไปเลยลิมิก โอ้โหลิมิกโคตรเชื่อได้เลย สวยแล้ว โอ้โหดูดเลือดยาวๆ จะโหดอะไรประมาณนั้น เกือบละ เอ้ามีมิก รีบเข้าไป โอ้โห
Be consumed by the scarlet rot.
ขึ้นเลย จี๊ดเลย ซีดเลยแบบนี้ ไม่ได้แล้ว ผมว่ามันต้องมีใช้อะไรได้บ้างครับนึงนะ เงินได้ไหมขอดูก่อน อ๋อก็มีเนาะสสสตา ได้ได้ไม่มีปัญหา เราค่อยไว้ ขอลองสู้แบบคนเดียวก่อน โอ้โหนางปฏิเสธรักผมตลอด อาจจะแบบมีเจ้าของแล้วไงอะไรเงี้ย ผีเสื้อไม่เอา อะไรเงี้ย สรุปบัฟยังไงของของเราไว้เนี่ย อุ้ย เรียบร้อย โอเค มีมิกอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง มีมิกอย่าพึ่ง มีมิกไม่สนแล้ว
Let your flesh
โอ้โห เนี่ย มีมิกทำให้เสียเลย แย่เลย
Scarlet rot.
โอ้ย มึนเปิบเลย หัวอุ่นทีเดียวเชียร์ ยังไงอะ มีอยู่นะ โอเค ยังมีอยู่ มา มา โอ้โห ไอเอ้า
Blade of Miquella.
เอ้า งงแล้วเนี่ย เอาอาจารย์ได้ไหมตะกี้นี้มันพุ่งชาร์จมาแล้วใช่ไหมผมกิ้งไปปั๊บแล้วมันก็ล็อก ล็อกเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วผมก็เข้าไปหลังมัน ก็ทำตามสูตรเรียบร้อยแล้วแต่งงว่าเออทำไมมันอยู่ๆมันก็ เป็นได้ไง อืม ไม่สงสัยเลยบอสทำไมถึงเก่ง เออ นี่สรุปเกมจีบสาวแม่งยันนาดีวะเนี่ย <laughs> แม่งกูโดนฆ่าตลอดเลย อืม ขอหน่อย เรียบร้อยโอเค อย่าเพิ่งมีมิกอ่ะรีบรีบรีบมีมิกรีบครับ เฮ้ย เอ้า
By the scarlet rot.
ตายเฟสสองตลอด ยุงยุงมันกัดครับ ยุงมันกัด <laughs> อยู่ๆก็เป็นลมวูบ สงสัยต้องพาหาไปหาหมอ โดนเจมคุมครับ เออ เกือบเท่ละ แต่จบไม่สวยเลย เอ้า บัฟผิดอีกแล้ว ช่างมัน เออ ผมลืมนึกเลยว่ะ มันบัฟไอ้แบบนึงได้นะ น่าจะเปลี่ยนอาวุธแทนเป็นไอ้แมงกะพรุนนั่น ขอหน่อยนะ อืม เรียบร้อย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเข้า มีมิก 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 no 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 โอ้ พลังสู้ๆอยู่แล้วได้ เพราะ พอรับชื่นชม เย้ ย่า ว้า <laughs> ชนะเพราะเวทถ้าเกิดผมเล่นสายสตริงนี่คงคงน่าจะไปแล้วแหละ
The mark true Lord.
เอาจริงครับผม parry อ่ะไอ ผมเล่นไอดีไอนี่ด้วยไง ถ้าเกิดใครที่ติดตามในเฟซก็จะรู้ว่าผมมา
Dear Miquella.
parry อ่ะ
Dearest Miquella.
อืม parry จนจนชนะได้ เออแล้วแล้วทีนี้พอเรากลับมาอะไรวะ
I'm sorry. I finally offered
เราก็ลืมแล้วไงเพราะว่าตอนนี้ผมเล่นเป็นสาย
my
สายอินอะสาย สายเขาเรียกอะไรดี สายเวทอะสายนักเวทอะ เวทดาบ อืม สี่สิบเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะอัพลงอันนี้ด้วยเพราะว่าผมตั้งใจจะเล่นแบบน้องมังกรน้ำแข็งด้วยผมชอบไง ยากอยู่เหมือนกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่ จีบสาว โอ้ยเกมจีบสาวดาตายละ อืมความตายนี่คือแบบอยู่เคียงข้างข้าแบบว่า โอ้เดี๋ยวเชื่อไหมล่ะว่าข้าหน้าข้าชนะอยู่แล้วอะไรอย่างนี้แล้วมันก็กลับมาตายตายวนซ้ำวนลูปจนชนะ <laughs> นี่เกมก็ประมาณนี้แหละเอาจะเอาชนะให้ได้ ในแอคสาวแอคหล่อจีบแล้ว จีบสาวแต่สาวปฏิเสธรักบอกข้ามีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ อืม ผมไม่รู้เท่าถึงการนะครับผมไม่เลยไม่รู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว รักมันรักมันอกหักไปกินอกไก่ดีกว่าครับอกไก่ เค เอฟ ซี วันนี้เปิดแล้ววันอังคารนะอย่าลืมไปด้วย <laughs> ไว้เจอกันใหม่ครับของครับในการรับชมติดตามกันนี้วันนี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมส่วนนี้ อ่าแฟคเตอร์นะครับจะไปก่อนแล้วนะครับผมนะเราเดี๋ยวเราจะไปกิน อกไก่ไก่ทองครับ <laughs> นอนวันนี้ บ๊ายบายครับสวัสดีครับเจอกันใหม่